ได้รับคำชม แต่ในใจกลับรู้สึกว่าเราไม่ได้เก่งขนาดนั้น หรือเวลาประสบความสำเร็จก็แอบคิดว่าเราแค่โชคดีเฉยๆ นี่แหละค่ะ คืออาการของ Impostor Syndrome ภาวะที่เรารู้สึกว่าเราไม่คู่ควรกับความสำเร็จ แม้ว่าเราจะทำได้ดีจริงๆ ก็ตาม ความคิดแบบนี้ไม่ได้เกิดจากว่าเราไม่เก่ง แต่มันเกิดจากประสบการณ์เดิมๆ ที่สมองเราจำได้ เช่น ครั้งหนึ่งเราเคยถูกเปรียบเทียบ ถูกตั้งความคาดหวัง หรือเคยรู้สึกว่าถ้าไม่เก่งที่สุด เท่ากับยังไม่ดีพอ สมองเลยสร้างความเชื่อบางอย่างขึ้นมา และมันจะคอยกระซิบว่า อย่าดีใจไป เดี๋ยวคนอื่นก็รู้ว่าเธอไม่เก่งจริง แต่ความจริงคือทุกคนรู้สึกไม่มั่นใจได้ทั้งนั้น แม้แต่คนเก่งที่สุดก็เคยสงสัยในตัวเอง สมองเรียนรู้ใหม่ได้เสมอ เราสามารถสร้างเส้นทางใหม่ในสมองได้ โดยเริ่มจากการพูดกับตัวเองอย่างเมตตา และให้โอกาสตัวเองทำผิดพลาดได้บ้าง และที่สำคัญคือความรู้สึกไม่มั่นใจ ไม่ได้แปลว่าเราไม่มีค่า มันคือสัญญาณว่าเรากำลังเติบโตและพยายามออกจากพื้นที่ปลอดภัยของตัวเอง เพราะทุกคนมีช่วงเวลาที่รู้สึกอ่อนแอ และมันไม่เป็นไรเลยที่เราจะรู้สึกแบบนั้น ความไม่มั่นใจไม่ได้แปลว่าเราไม่เก่ง แต่มันคือหลักฐานว่าเราแคร์และอยากทำให้ดีที่สุด ดังนั้นอย่าปล่อยให้ความคิดเหล่านั้นมาหยุดเราไว้เลยนะคะ ลองโอบกอดความไม่มั่นใจ และบอกกับตัวเองด้วยเสียงแห่งความเมตตาว่า วันนี้เรายังไม่เก่งพอ แต่เราพัฒนาได้นะ เพราะในท้ายที่สุด เราก็เป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งที่กำลังเรียนรู้เติบโต และพยายามมีความสุขบนโลกใบนี้เหมือนกันนะ